สวัสดีครับ ผมเซลล์ลงครับ มาจากบริษัทเอกดำรงแมชชีนทูลนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรครับ เป็นสายส่งยี่ห้อโตโยชิม่า ตัวนี้แรงดันอยู่ที่ 2 บาร์แต่ วัสดุของเราทำจากเนื้อ PVC ไฟเบอร์โพลีเอสเตอร์ ทนต่อการฉีกและข่วนถูผ้าใบเป็น3ชั้น พร้อมกับชั้นด้ายเสริมแรงด้วยนะครับ ข้อดีของสินค้าเราก็คือมีครบทุกขนาดตั้งแต่ 1 นิ้วยันถึง 16 นิ้วเลยนะครับ น้ำหนักเบาม้วนเก็บได้กลิ่นไม่ฉุนนะครับ ไม่แสบจมูกมีความเหนียวทนทาน สินค้ารับประกันตลอดอายุการใช้งานที่ถูกประเภทนะครับ สินค้ายี่ห้อโตโยชิม่าเป็นที่นิยมของลูกค้าทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเกษตร เกี่ยวกับน้ำท่วม สินค้าตัวนี้ถ้าท่านสนใจติดต่อบริษัทเอกดำรงแมชชีนทูลได้เลยนะครับ มีบริการจัดส่งที่รวดเร็ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ